สวัสดีคนที่ชอบเลขทุกท่านนะครับ วันนี้เรามีเลขดังหลายๆที่มาให้ทุกท่านวิเคราะห์พิจารณาเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อ งั้นก่อนไปรับชมรับฟัง ผมขอกำลังใจด้วยการกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ งั้นเราไปรับฟังกันเลยนะครับเลขเด็ดพญานาคราช วัดสว่างอารมณ์ ให้โชคสาวดวงเฮง ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่สอง งวดนี้ไม่พลาด ขอหวยไปเสี่ยงโชคงวดประจำวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ วันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้สื่อข่าวรายงานมาจากวัดสว่างอารมณ์ ตำบลขุนแก้ว อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม ที่ศาลาพระราหูแปดทิศ สถานที่ประดิษฐานของหุ่นปั้นพ่อปู่ศรีสุทโธ แม่ย่าปทุมมาพญานาคราช พบว่านางสาววลีพันธ์ ภูสามสาย อายุ ยี่สิบหก ปี ได้นำเครื่องบายศรีชุดใหญ่ มานำการแก้บนถวายกับพ่อปู่ศรีสุทโธ แม่ย่าปทุมมา หลังโชคดีถูกรางวัลที่สองงวดประจำวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หมายเลข หกสองสองแปดศูนย์แปด รับเงิน สองแสน บาทสำหรับครั้งนี้ได้เสี่ยงโชคล้วงไข่ในไหทองคำที่ตั้งอยู่บนหน้าของปู่ศรีสุทโธเพื่อขอโชคลาภโดยล้วงมาเป็นสามใบเป็นเลข หกสี่สอง โดยบอกว่าจะนำไปซื้อลอตเตอรี่ตามแผงที่วัด หากครั้งนี้โชคดีได้โชคได้ลาภอีกจะมาแก้บนอีกครั้ง พร้อมนำละครชุดใหญ่มาถวายแนวทาง เลขชุดสามตัว หกสี่สอง สี่หกสอง หกสองสี่ สองหกสี่ สองสี่หก สี่สองหก ส่วนเลขชุดสองตัวได้แก่ สี่สองสองสี่ หกสี่สี่หก หกสองสองหก ถ้าท่านถูกใจคลิปวิดีโอนี้ทางช่องของเราก็อยากให้ท่านช่วยกดไลค์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในทางช่องของเราด้วยนะครับ และขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับ